เล่นเอาสลบ เฮ้ยเล่นเอาสลบเลย
เริ่ม
โอ้ยเกือบล้ม
แอนเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ทำไม
ไปออกห่างๆกล้องเลยเร็ว
อะไร
โอ้ยเธอก็แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่นั่งข้างล่าง
ปวดขี้
เอาไปสิ
พี่ตบได้เลยนะอนุญาต
ทำได้เลย
จบได้เลยเหรอเอางั้นเลยเหรออนุญาตแล้วนะ
ตบหัว หัวมีคนมาคน เขาใส่
นี่ผมยาวแล้วไม่ตัดผมยัง
เรื่อง ปวดห้องน้ำ
เจ็บ
ปวดห้องน้ำไม่ใช่ ปวดห้องน้ำปวดห้องน้ำใช่ป่ะหัวใช่ไหมปวดห้องน้ำเจ๊พาไปเปิดห้องน้ำโอ้ย
รอยเต็มเลย
พี่เล่นเปล่า ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
เขาอาจจะไม่ได้รอแล้วก็
แล้วพี่เล่นกับใครล่ะ
พี่กิฟ
ไม่รู้ใส่เกาะใส่เกาะเกม
รอยออยู่
นี่
นี่บอสไม่อยู่
มาเล่นบอลยัง
ใช่ไม่ยอมพี่เตะกับพี่ออฟเตะกับพี่ออฟพี่ก็ว่าง เฮ้ยเดี๋ยวนิ้วหัก
เล่นไกลๆก็เลยนะ
โอ้เจ็บ ไม่เอาเดี๋ยวข้อมือไม่สวยข้อมือ
แต่ ถ้าอย่าลวนลาม
เอาการคอแอร์
<laughs>
คนเขามาเรียนอะไร
อีเดทีวี
เต็มเลยเห็นปะ
2
3 4 5
ดี
6 7 8 9 70 71
ทำไมไปเรียกเขาไปยิ้มอ่ะ
2 73 4 5 76
เล่นแบ็คทูฟิวเจอร์
ไม่เอาไม่เป็นแล้ว
แล้วจบไป
2
อ๋อ
3 4 8 5 8 6 8 7 8
แล้ว
9
ไงเอาจริงใช่ไหม
91
เอาจริงดิ
92
โอ้เจ็บมากที่ทำเลย
93 94
เดี๋ยวถามว่า
95
เอาเลย
จริงอะ
97
เจ็บว่า
98
ที่ถอดแหวน
99
มันกระแทกแหวน
จะหลอกแกล้งเด็กมั้งนู่นไปเล่นกับพี่ปะ
แหวนอะไรอ่ะ แหวนพี่นะแหวนพี่นะ
คิดว่าขีดจะล้มละมั้งเนี่ย
เสียง
เราคือดิไม่กล้าตีแล้วมันตีที่แรงอะ
โกง
เบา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  เบาจ้ะเบาจ้ะ เบาจ้ะ
ไม่เล่นหมัดกันเลยเล่นแต่ขา
ฮะ
อยู่ไม่ครบ10 วันเลย
อะไรวะ
ดีเกิน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เร็วจังเลยวะ
ถ่ายก่อน
พี่หนูจะ
วันนี้เงียบเร็ว
ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย ทำเป็นบอล
ไม่เห็นจอตัว ไม่นะตัวเองก็อู้
แพ้ที่ตบเลยนะ
ได้แล้วดูฟิวเจอร์ ได้แล้วดูฟิวเจอร์กัน
เออ
หมดแล้ว
หมด
เป็นไง
ไง
ไปไหม